ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับทับมาออนทัวร์ออนไลน์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ วันนี้ไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับ วันนี้อยู่บ้านนะฮะพอดีวันนี้นะฮะ มาเจออุปกรณ์ที่เราใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ ก็คือ เจ้าตัวนี้นะฮะ ตัวสายชาร์จโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ เห็นนะ เริ่มมีอาการชำรุดเริ่มมีขาดแบบนี้นะ ผมว่าของผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็ คงจะพบเจอปัญหาแบบนี้กันบ้างนะครับ ถอดอันนี้ออกนะครับ เดี๋ยว วันนี้ มาแนะนำวิธีการแก้ไขนะครับ นี่นะฮะ จะเป็นลักษณะที่ชำรุดตรงนี้นะ ผมก็จำเขามาอีกทีนะฮะเดี๋ยววันนี้มา แนะนำให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะฮะได้ เอาไปทดลองใช้กันนะครับเผื่อมีประโยชน์นะครับ นะ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับ ก็ จะเป็นตัวนี้นะฮะ ก็คือเป็นสายเอ็น ธรรมดาเนี่ยนะครับ ก็จะใช้สายเอ็นที่จับปลาเนี่ยนะฮะ ใส่เบ็ดตักปลา ตกปลานี่นะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ เราก็ดึงสายเอ็นมาสักหน่อยนะครับ พอประมาณนะครับ แล้วเราก็ นี่นะครับ เราก็จับขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้ดีกว่านะจะได้เห็นนะ เราก็จับขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็พันนะครับ เราก็พันไปเรื่อยๆนะ สายเอ็นเราหาได้นะฮะ ก็ หรือจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับที่ไม่ใช่สายเอ็นก็ได้นะครับ อันนี้พอดีผมมีสายเอ็นนะครับ ผมเลยใช้สายเอ็นนะครับ นะ พันให้ตึงนะครับ ดึงนิดด้วยนะฮะ นี่นะครับแบบนี้นะครับ วิธีการแก้ไขแบบง่ายๆนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อให้ เปลืองเงินเปลืองทองนะครับ ยุคนี้ก็เป็นยุคที่เราจะต้องประหยัดกันนะครับ เราก็พันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า จะครบสายเอ็นที่เรา ตัดไว้นะครับ ครับ เราดึงพันไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะวิธีการแก้ไขแบบง่ายๆนะฮะ ก็จะได้ไม่ต้องไป สิ้นเปลือง ซื้อหาใหม่ให้เสียเงินนะครับ นี่นะมันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ดึง อันนี้ลงมานะฮะไอ้ที่เราคล้องไว้นี่นะเราดึงลงมานะครับ อันนี้เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปในช่องที่ นี่นะเป็นลักษณะนี้แล้วเราดึงสายล่างนะครับ นี่นะเราดึงลงมานะครับผม นี่นะ อันนี้ก็จะ ตึงแล้วนะครับผม นะจะตึงนะครับผม ใช้คัตเตอร์ตัดเลยนะครับ ใช้คัตเตอร์ตัดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะ แข็งเลยนะครับ แล้วก็จะไม่หักแล้วก็ไม่ขาดอีกนะครับ เราก็ดึงให้ตึงๆเข้าไว้นะครับ แล้วเราก็จะได้ สายชาร์จโทรศัพท์ที่ยังใช้งานได้ ไปยาวนานนะครับโดยที่เราไม่ต้องซื้อใหม่นะครับไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็จะใช้ได้ ทุกสายนะฮะของเกี่ยวกับสายโทรศัพท์นะฮะ นี่นะครับ ก็ การ ซ่อมแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเสียทองอะไรนะ ไปซื้อใหม่นะครับ นี่นะ ครับก็ ถ้า เห็นว่าคลิปมีประโยชน์ฮะก็ ช่วยกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วถ้ามีอะไรดีๆ ก็จะนำมานำเสนอกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ คงต้องขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ